มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เงินเป็นปึกซุกกองขยะบุคคลเป้าหมาย 26 จุด คดีทุจริต สหกรณ์สโมสรรถไฟ ตะลึงกองขยะทรัพย์สินนับล้าน วันนี้ 26 พฤศจิกายน 63 พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แถลงผลปฏิบัติการยุทธการด่วนนรกซอมบี้ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย 26 จุดใน 4 จังหวัด ประกอบด้วยกรุงเทพ เพชรบุรี สมุทรปราการ และนนทบุรี พร้อมยึดทรัพย์สินได้หลายรายการของเครือข่ายทุจริตเงินสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัด โดยเป้าหมายซึ่งเป็นบ้านพักหลังหนึ่งถูกใช้เป็นสถานที่เก็บทรัพย์สินมีค่า โดยกองสุมรวมกันเป็นสภาพคล้ายภูเขาขยะ แต่เมื่อตรวจค้นภายในพบทรัพย์สิน เงินสดห่อมัดเก็บไว้ในถุงพลาสติก นาฬิกาและกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง ซึ่งถูกใส่ถุงวางกองไว้บนพื้นและบันไดบ้านอย่างละเกะละกะ สำหรับเครือข่ายผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ศาลอาญากรุงเทพใต้ประกอบด้วย นายบุญส่งหงทองอายุ 70 ปี อดีตผู้บริหารและหัวหน้าฝ่ายจัดการสอ.สลฟ.นางสาวพิมพา ลอดรัศมีอายุ 49 ปี นางสาวอรชนกสงัดทรัพย์อายุ 31 ปี นายวีรชัยศรีสวัสดิ์อายุ 59 ปี นางสุรัตน์ศรีสวัสดิ์อายุ 69 ปี นายประภัสศรีสวัสดิ์อายุ 37 ปี นายสุภกิจอ้นอารีอายุ 44 ปี นายปีชาธนไพลินอายุ 63 ปี และนางสาวณัฐยานิตมหาโชติอายุ 40 ปี รวม 9 คน ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ ร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง หรือที่อยู่ในความครอบครองของนายจ้าง ร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม ร่วมกันฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานที่ออกตามพรบสหกรณ์ และความผิดฐานฟอกเงินหลังปล่อยเงินกู้ 199 สัญญา ซึ่งผิดระเบียบสหกรณ์ที่กำหนดให้กู้รายละไม่เกิน 15 ล้านบาท รวมค่าเสียหายกว่า 2,800 ล้านบาท พลตำรวจโทต่อศักดิ์กล่าวว่าคดีนี้ตำรวจได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมหลักฐานมาเป็นเวลานาน ก่อนขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาโดยพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาได้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินแปรสภาพไปเป็นทรัพย์สินอื่นเช่น บ้านที่ดินและรถยนต์เป็นต้น สำหรับปฏิบัติการนี้เรียกว่าซอมบี้เพราะเปรียบซอมบี้เป็นเชื้อโรคที่แทรกซึมกัดกินอยู่ในคนธรรมดา อยู่ง่ายตายยาก เปรียบเสมือนกรณีที่แทรกซึมอยู่ในองค์กรเหมือนเชื้อร้ายที่คอยกัดกิน และพร้อมที่จะแพร่พันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ พลตำรวจตรีอำนาจไตรภพ ผู้กำกับการรถไฟกล่าวว่าคดีเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2555 ถึง 16 พฤศจิกายน 2559 โดยกลุ่มผู้ต้องหาเป็นคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติเงินกู้ให้สมาชิก แต่อนุมัติปล่อยเงินกู้กันเองโดยไม่ผ่านกระบวนการที่ถูกต้อง และไม่มีการประชุมสมาชิกนำเงินออกไปใช้จ่ายส่วนตัวครั้งละไม่เกิน 15 ล้านบาทต่อครั้งต่อคน พร้อมปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ ซึ่งเงินทุนมาจากการประสานพันธมิตร 15 สหกรณ์ระดมเงินทุนไปแปรเปลี่ยนเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือลงทุนทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ท โครงการบ้านจัดสรร และโครงการที่ดินจัดสรร 50 ไร่และซื้อสินค้าต่างๆ ด้านพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุข รองผู้บัญชาการกล่าวว่า สหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟมีสมาชิกกว่า 2,300 คน การกระทำของกลุ่มต้องการสร้างความเสียหาย มูลค่ากว่า 2,800 ล้านบาท และสร้างความเสียหายให้พันธมิตรสหกรณ์อีก 15 แห่ง เบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงว่าสหกรณ์อื่นมีความเกี่ยวข้อง แต่จะเร่งขยายผลว่ามีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังได้ประสานสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และกรมสอบสวนคดีพิเศษ เข้าปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายและยึดทรัพย์สินการกระทำผิด เป็นเงินสดหลัก 10 ล้านบาท รถยนต์ โฉนดที่ดิน กระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาหรู เครื่องประดับ และทรัพย์สินอื่นๆ อีกหลายรายการ หลังจากนี้จะส่งสำนวนการสอบสวนให้ DSI ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุคคลเป้าหมาย 26 จุด คดีทุจริตสหกรณ์สโมสรรถไฟ ตะลึงกองขยะทรัพย์สินนับล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ